สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานอินโดมาแนะนำอีกแล้วค่ะ อินโดตัวนี้นะคะ คือบอกเลยว่าสีจะสดใสมาก ถ้าเทียบกับอินโดทั่วๆไปลายนี้สีจะสดใสที่สุดเลยค่ะ ใครที่ชอบสีสดๆนะคะ ต้องไม่พลาดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าอินโด กว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ คือกว้างมาก ใครที่ตัวเล็กๆนะคะ สามารถใช้1ผืนตัดได้ทั้งชุดนะคะ ก็คือเสื้อกับผ้าถุงนะคะ ส่วนเดรสนี่คือตัดได้อยู่แล้ว คนตัวใหญ่นะ สีแรกนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นตัวนี้เป็นลายไผ่นะคะ เป็นลายกอไผ่ ช่อตั้งสวยมากตัวนี้นะคะ ใครที่เอาไปตัดก็คือเนี่ย ตั้งช่อได้สวยค่ะ ค่ะผ้ากว้าง2เมตร20นะคะ20เซนติเมตรนะ ต่อไปสีม่วงนะคะ สีม่วงนะ ผ้าพันเนี่ยก็คือถ้าเขาเรียกว่าผ้าพันเนี่ยก็คือลายจะน้อยนะคะ ลายน้อยปาเต๊ะก็คือลายทั้งผืนค่ะ จ้า สีม่วงนะ สวยค่ะ สีม่วงค่ะ สีต่อไปค่ะ สีฟ้าจ้ะ ฟ้านะคะ ราคา280 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากค่ะ สีฟ้าก็สวยนะ ผ้าซับน้ำทุกผืนนะคะ ใครที่ไม่อยากเอาไปตัดก็สามารถนุ่งพันได้เลยนะ เพราะว่ามันจะเย็บริมมาแล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ผ้ามันจะเย็บริมมาแล้วนะ สามารถนุ่งพันได้เลยนะคะ ใครที่นุ่งเป็นไม่ต้องเอาไปตัดก็ได้นะคะ ราคา280 บาทเท่านั้นนี่สีส้มค่ะ สีแจ่มมาก สีส้มนะคะ สีแจ่มมากๆ ใครที่ชอบสีสดๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สีแดงค่ะ ราคา280 บาทนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ280 ผ้าดีมากค่ะ ใครที่เอาไปตัดคือคุ้มค่ะ ผ้าอินโดนะคะ ซักครั้งแรกก็จะมีสีตกบ้างนะคะ แต่ว่าสีไม่ซีดนะคะ ผ้าอินโดสีไม่ซีดเลย แม่ค้าใช้อยู่ตลอดนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงคือสดมากตัวนี้ รับรองนะคะ สีจะไม่ซีดเร็วนะคะ สามารถใช้ได้นานมาก เพราะว่า แม่ค้าใช้อยู่ตลอด ใช้ตัดเป็นชุดเป็นเสื้อเป็นอะไรก็จะใช้อินโดตลอด ต่อไปสีบานเย็นค่ะ บานเย็นคือแจ่มค่ะ ตัวนี้ แจ่มจริงๆ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคา280 บาทเท่านั้นนะคะ มีเก็บเงินปลายทางขอบคุณมากค่ะ
You, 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 you. Na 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 oh, oh. Na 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 oh, Oh.